สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wanita Raksakit รหัสนักศึกษา 406210052 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมารับบทเป็นคุณครูสอนออนไลน์นะคะ แล้วก็เรื่องที่จะมาสอนในวันนี้ก็คือการคมนาคมค่ะ กิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
และก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักกันก่อนนะคะว่าการคมนาคมคืออะไร การคมนาคมก็คือการขนส่งสิ่งของและการขนส่งคนนั่นเองค่ะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าการคมนาคมเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์นั่นก็คือยานพาหนะนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะเข้ากิจกรรมนะคะ เด็กๆมาร้องเพลงพร้อมกับคุณครูก่อนนะคะ เพลงที่มีชื่อว่ายานพาหนะนั่นเองค่ะ เด็กๆดูฟังแล้วก็พร้อมที่จะร้องตามคุณครูนะคะ เรามาร้องพร้อมๆกันเลยค่ะ ฮึมฮึมฮึมเครื่องบินกระหึ่มบนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์เล่นในแม่น้ำลำคลอง ได้ไหมคะ ถ้าได้แล้วเรามาร้องกันอีกรอบนึงนะคะ ฮึมฮึมฮึมเครื่องบินกระหึ่มบนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง อย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะว่าการคมนาคมเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์หรือว่ามียานพาหนะที่ใช้ในการคมนาคมนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการคมนาคมเนี่ยมีทั้งหมด 3 รูปแบบนั่นเองค่ะ ซึ่ง 3 รูปแบบนี้นะคะก็จะต้องมี ยานพาหนะในการคมนาคมที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ ฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะได้ลองดูนะคะว่าแต่ละการคมนาคมแต่ละรูปแบบเนี่ยมียานพาหนะอะไรบ้าง เด็กๆคะ และอันนี้คืออะไรคะ บอลลูน ใช่แล้วค่ะ และอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือเครื่องบินค่ะ ใช่แล้วค่ะ เหล่านี้นะคะก็คือยานพาหนะที่ใช้ในการคมนาคมขนส่งคน แล้วก็ขนส่งสิ่งของทางอากาศนั่นเองค่ะ บอลลูนนะคะ ก็เราเห็นอยู่บนท้องฟ้า เครื่องบินก็บินกระหึ่มอยู่บนท้องฟ้าเหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการคมนาคมรูปแบบที่2นั่นเองค่ะ และนี่ก็คืออะไรคะ รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ และนี่ก็คือ รถบัสหรือว่ารถยนต์นั่นเองค่ะสองสิ่งนี้นะคะก็คือ การคมนาคมก็คือยานพาหนะที่ใช้ในการคมนาคมทางบกนั่นเองค่ะ การคมนาคมทางบกนะคะ หรือว่าทางท้องถนนนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถนำมอเตอร์ไซค์ไปขับบนฟ้าไปบนท้องฟ้าได้ไหมคะ ไม่ได้ แล้วก็เอารถบัสไปขี่ลงน้ำลงแม่น้ำลำคลองได้ไหมเอ่ย ไม่ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่ามันไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการคมนาคมรูปแบบที่ 3 นั่นเองค่ะ นั่นก็คืออันนี้คืออะไรคะ เรือค่ะ อันนี้ก็คือ เรือดำน้ำค่ะ และสองสิ่งนี้นะคะก็คือยานพาหนะที่ใช้ในการคมนาคมทางน้ำนั่นเองค่ะ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลองนั่นเองค่ะ เด็กๆเด็กๆคะเราสามารถนำเรือเนี่ยไป ขับบนท้องฟ้าได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรือเนี่ยมันไม่มีใบพัดเหมือนเครื่องบิน แล้วเราสามารถเอาเรือไปขับบนถนนได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรือมันไม่มีล้อนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับกิจกรรมที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือ อย่างที่เราได้เรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าการคมนาคมมีทั้งหมด 3 รูปแบบนั่นเองค่ะ รูปแบบที่ 1 ก็คือการคมนาคมทางอากาศ แล้วก็ทางที่2นะคะก็คือทางบก แล้วก็รูปแบบที่ 3 ก็คือทางน้ำนั่นเองค่ะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ช่วยนำยานพาหนะดังต่อไปนี้นะคะนำมาวางไว้บนการคมนาคมให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่า รถบัสเนี่ย เราจะนำมาวางไว้ในทางน้ำทางบกหรือว่าทางอากาศคะ เด็กๆลองทายกันสิคะ ใช่แล้วค่ะ รถยนต์นะคะก็คือการเป็นยานพาหนะที่ใช้ในการคมนาคมทางบกนั่นเองค่ะ เราก็จะต้องมาวางไว้บนขับบนท้องถนนนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือ เครื่องบิน เครื่องบินเนี่ยเรานำมาวางไว้ตรงไหนคะ ใช่แล้วค่ะตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเครื่องบินนะคะ ขับอยู่บนฟ้า เรือดำน้ำ บนฟ้าได้ไหมคะ ไม่ได้ บนถนนได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ยเป็นยานพาหนะ ทางน้ำนั่นเองค่ะ มอเตอร์ไซค์ล่ะคะ มอเตอร์ไซค์ก็เช่นกันค่ะ ขับอยู่บนถนน เรือ เรือเนี่ยขับบนฟ้าได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ จะต้องมาวางไว้บน การคมนาคมทางน้ำ ต่อไปสุดท้ายแล้วค่ะ บอลลูนค่ะเด็กๆ บอลลูนเนี่ยเราใช้เป็นการคมนาคมทางไหนคะ ทางน้ำหรือเปล่าเอ่ย ไม่ใช่นะคะ บอลลูนนะคะก็คือการคมนาคมทางอากาศนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันหมดทุกคนไหมคะ คุณครูว่าเด็กๆของคุณครูนะคะ จะต้องตอบถูกกันหมดทุกคนแน่ๆเลย
บนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นไกลแม่น้ำลำคลอง บนฟ้า
เด็กๆรู้ไหมคะว่าจากกิจกรรมที่ครูได้นำมาให้เด็กๆทำเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ก็คือ1นะคะก็คือช่วยส่งเสริมทักษะการคิดในด้านของการสังเกตให้กับเด็กๆค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการที่เราใช้สายตารู้จักสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว สังเกตว่ามันมีความเหมือนมีความแตกต่างกันอย่างไรเนี่ยจะทำให้เด็กๆมีนิสัยในการมองสิ่งต่างๆรอบตัวอย่างละเอียดรอบคอบมากขึ้นนั่นเองค่ะ2นะคะก็คือช่วยส่งเสริมทักษะทางด้านการจำแนกประเภทให้กับเด็กๆค่ะ ก็คือเด็กๆจะรู้จักจำแนกหมวดหมู่ของสิ่งต่างๆ แล้วก็จำแนกความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ อย่างใดอย่างหนึ่งได้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่านอกจากได้รับความสนุกสนานแล้วนะคะ เด็กๆก็ยังได้รับประโยชน์และ ส่งเสริมทักษะการคิดให้กับเด็กๆด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะจากกิจกรรมนี้นะคะ สื่อของคุณครูนะคะ ก็ประดิษฐ์ได้ไม่ยากเลยค่ะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำแล้วก็เล่นด้วยกันได้นะคะอุปกรณ์นะคะก็มีดังนี้ค่ะ มีฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ แล้วก็มีตีนตุ๊กแกนะคะ แล้วก็มีกระดาษแข็งนะคะ รูปนี้นะคะเด็กๆสามารถปริ้นจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือว่าเด็กๆคนไหนที่มีความสามารถในด้านการวาดรูปนะคะ ก็สามารถวาดเองได้ค่ะ เห็นไหมคะว่ามีอุปกรณ์ในการผลิต ไม่เยอะแล้วก็ทำได้ง่าย ๆ ค่ะ เด็กๆสามารถทำได้แล้วก็นำไปเล่น เองได้ที่บ้านค่ะ ค่ะและสำหรับกิจกรรมของคุณครูนะคะ ก็ขอจบความสนุกสนานไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เรามาพบกันใหม่ในห้องเรียน แล้วก็เมื่อมีโอกาสเราก็จะพบกันใหม่คราวหน้านะคะ เด็กๆของคุณครูอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างมือกับเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย